ว้าว สวยไหมคะ สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่วันนี้แดดจ้าสดใสมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดผมให้ทอมก่อนเนาะตัดผมมาให้ฝรั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วนุ้ยจะพาออกไปข้างนอกไปส่งของเหมือนเดิมนะคะเพิ่งขายของ eBay ได้ชิ้นที่ 2 แล้ว แล้วก็จะไปส่ง โปสการ์ดซองจดหมายซอง วัน Merry Christmas and Happy New Year ไปที่เมืองไทยเนาะเดี๋ยวเราจะไปส่งพร้อมๆกันนะ
และเราก็จะแวะไปโฮมดีโปนะคะ เพื่อไปซื้อหลอดไฟมาประดับรถยนต์เนาะ ในวันคริสต์มาสนะคะโอเคค่ะ
เดี๋ยวนุ้ยจะพาไปชมนะคะว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปดูบ้านเมืองเขาด้วยกันนะคะ โอเคเพื่อนๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว let's go.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือ Subscribe ในช่องme lucky ใช้ชีวิตในต่างแดนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ
ค่ะ
Using the amount of
เรียบร้อยค่ะ ชมหัวโชว์ดิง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  <laughs> ง่ายๆค่ะ เพราะว่าผมเขาสั้นก็เลยตัดแบบง่ายๆ เบอร์ศูนย์
Zero.
เบอร์ศูนย์ค่ะ
<laughs>
ง่ายๆ โอเค
พาเดินชมบรรยากาศรอบแคมป์ช่วงเช้าๆค่ะ บรรยากาศดี เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะคะ แล้วก็แดดก็ไม่ออก แต่ก็มีลมแรงก็เย็นๆหน่อยๆหนาวนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบๆแคมปิ้งด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปออฟฟิศเนาะเพื่อจะได้ไปปริ้นเอกสาร เพื่อมาติดกล่องส่งเสื้อไปให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปไปรษณีย์อีกนะคะ วันนี้ได้ขายเสื้อตัวที่2แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแวะพาไปโฮมดีโปไปซื้อไฟมาประดับในรถยนต์เนาะไฟคริสต์มาสนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาชมบริเวณรอบๆแคมปิ้งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพาเข้าไปปริ้นเอกสารแป๊บนึงแล้วเราจะออกไปข้างนอกกันค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ยามเช้าเป็นไงคะ นี่บริเวณรอบๆแคมปิ้ง เห็นไหมคะ มีรถวิ่งเข้าวิ่งออก ก็จะมีประตูรั้วไว้สำหรับแบบกั้นเขตแดนไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปปริ้นเอกสารเราจะไปไปรษณีย์กันแล้วนะคะ พาชมบรรยากาศลมเย็นดี พาชมบรรยากาศรอบๆแคมปิ้งค่ะ นู่นออฟฟิศ อันนี้ห้องคอมพิวเตอร์นะคะสำหรับทำงาน นี่ค่ะ ข้างนอกเป็นออฟฟิศสนุกเกอร์ แล้วก็ต้นคริสต์มาส โอเคปริ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากลับรถกันดีกว่าค่ะ
Cheers.
ดีค่ะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมไปส่งของไปรษณีย์เนาะโปสการ์ดเตรียม เรียบร้อย
Post office near me.
นี่ค่ะ กับเสื้อที่จะไปส่งนะคะ เรียบร้อยพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว Let's go.
Let's go.
Are you ready?
Head west. Then
I'm always ready.
turn right.
Let's go. Show how can do. Let's go. Ready?
Let's go.
Ready?
Let's go.
<laughs> Let's go.
Let's go.
<laughs> โอเคค่ะ ไปกันค่ะ ประมาทโอเค
Turn right. Then turn left.
แล้วเขาล้างรถค่ะ คลีนค่ะ
Hello. Huh?
อ๋อ รถเปื้อนเนี่ยเด้อเห็นไหมคะรถเปื้อนบุกลุยมาจากไหนไม่รู้ <laughs> โอเคเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันค่ะบริเวณแคมปิ้ง
That's how you're supposed to use your vehicles.
คันนี้ก็สวยค่ะแต่ ว่าแพง
Turn left. Then turn right.
ใหญ่ ด้วยเราไม่รู้เราจะเอาไปทำไม
Where's car?
<laughs> วิ่งไล่ขับหมาเห็นไหมคะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเค Let's go, let's go. เย้ถึงแล้ว post office
He's supposed to go out that way, not this one. Busy, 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 always have to be.
มาอีกครั้งแล้วครั้งที่สองไปส่งของกันข้างในค่ะ หาที่จอดรถก่อน
Very comfortable seat when I get my passport photo as well.
Lovely.
I've got two staff members.
อ๋อเลน โอ้แถวยาวมากกว่าจะได้ออกมา
แถวยาว มาก
It's not fair on the people who work there. It really is.
เปิดแค่ล็อกเดียวแต่คนเป็น10-20 คนมาเรื่อยๆ <laughs> โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวนุ้ยพาไปโฮมดีโปกันต่อค่ะ
Bye post office bye bye ไปรษณีย์นานเหลือเกิน แวะโฮมดีโปก่อนนะคะ แวะซื้อของ นี่แหละบางครั้งเราก็จอดรถบ้านนอนที่โฮมดีโปนะคะ <laughs> แต่วันนี้เรามาซื้อของเพราะเราจอดรถบ้านไว้แคมปิ้งแล้ว โฮมดีโป โฮมดีโป เอาเสร็จ บุญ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  Merry Christmas ว้าว Merry Christmas เห็นไหมคะโฮมดีโปเหมือนกับ ว่าไทยพัสดุน่ารักจังเลยค่ะ <laughs> Lovely ว้าว $349 น่ารักจังเลย
Light.
ฮะ
Light.
ฟืนค่ะ$5 เรามาดูไฟโฮมดีโปกันนะคะ โอ้ แบบนี้สวยจังเลยค่ะ เหมือนไทยพัสดุบ้านเราเหมือนพวก เฮาส์ค่ะ ปิ้งย่าง ว้าว เห็นไหมคะ ไฟสวยจังเลย ว้าวสวยไหมคะ อลังการมาก สรุปได้ไฟค่ะ
จ่ายเงินเองนะคะ 3 อันเรียบร้อย
Please remove your card.
เรียบร้อย
Thank you for shopping at the Home Depot.
Thanking and shopping Home Depot. Let's go for sale. <laughs> Salesman.
I'm a salesman.
Salesman. รถขายอาหารโน่นนะคะ ชื่อแคลบ เนี่ยค่ะเราดูรถประมาณนี้เนาะเหมือนแคปเนี่ยค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับแคมปิ้งกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ยังไงก็ตอนนี้ถึงแคมปิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปพักกันค่ะ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับคำถามกับรถบ้านหรือว่าแคมปิ้งราคาเท่าไหร่ รถบ้านจอดที่ไหนได้บ้างนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามมาใต้โพสต์วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ยังไงนุ้ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องme lucky ใช้ชีวิตในต่างแดนด้วยนะคะ คลิปนี้ขอขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย